สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับผม สุริยันสายดันครับ นี่สิพามาเบิง ใส่รอบไป กำนองหน้าโมเดลห้องนี่แหละครับ เป็นยังไงสิมันบ่ เบิงกันครับ ใส่รอบไปนี่ เงียไม่ป่าน้ำครับ เงียป่าก่อน ป่าน้อง หน้าโมเดลห้อง ครับใส่นั่นมุมนั่นล่ะ ว่ามันติดในหลายโตอยู่ครับดินบึ้มอยู่ นี่ครับรอบ สิมีป่าบ่ โอ้เป็นแต่มีป่าแท้เนาะ ดินอยู่ด้วยครับนึงหันดินอยู่ เดี๋ยวบังก่อน นี่บ่ มันดินมันกายบ่ ฮูชู ได้ ปลาดุกยักษ์ครับปลาดุกยักษ์ <laughs> โตปลา เจอของไงครับ ปลาดุกยักษ์ เดี๋ยวมูนี่ก่อนที่มีบ่ มีแต่มูนี่ อุ้ย คือเนียนครับแทน นี่ก็มีอยู่ครับมีอยู่ ก็มีคือกัน ตัวปลา เงียบกัน หลอนเบิด เบิ่งหลังนี้กันนะ เนียนดีครับ มีอยู่คือกัน หลังละสองตัว เด็ดปลาดุกครับปลาดุก เอาบานนี้มากเบิ้ง เดี๋ยวปลาขึ้นครับ กำลังหือไม้ หือไม้ขึ้นครับ บาวลีเพิ่นนี่ผู้บาวลี <laughs> พระเอกลินลี่เพิ่นกำลังหือไม้ครับนี่
ตายแล้วบ่
ปูนพังไว้พังปลาไว้ครับทางนั้น นี่บิลลี่กำลังสิขนใหม่ขึ้นครับ
โอ้
อย่าลืมรูปหอยลงไว้
ปลามันซ่อน ปลามันซ่อนอยู่ตอนมันซ่อนอยู่น้ำมันเลย
มันก็อยู่น้ำไม้น้ำปลา หอยกระเลี้ยงครับหอยกระเลี้ยง เลี้ยงไว้เท่าแนวหอยปูปลา
เป็นเกษตรพอเพียง
เสียพ่อเพียง <laughs> มือนี้เจ้าขึ้นเบิ้งครับปลามันจะมีหลายปันได
พอเพียงครับ
ปล่อยไปว่ามันหลายเติบอยู่ครับ
โอ้มันคือมาเต้นใส่มือข่อยเหรอวะ
เอ้ยคุณโดดดงดงเออ
โอ้ เบิ่งครับพี่น้องที่
โดดดีอยู่โดดดีอยู่ <laughs> ที่พ่อได้เบิ้งกันหรอกครับปลา โดดดีดงดงอยู่
แน่นอนแท้ปลาไหม
ไปติดแหทั้งพุ่น ครับ ติดแหบึ้มบึ้มอยู่
โอ้เลิกคนนี้
ขึ้นฟังคุณก็ได้ลิ
โอ้เหยียบหัว เหยียบหัวมัน
กำลังฮือไม้ครับฮือไม้
ปลาคือเดียงที่สุดครับ
ปลาเลี้ยงไว้เนาะ <laughs> พูดติดแหอยู่ครับดึงดึงจะขึ้นปลายัง ติดแหอยู่ฟังนั้น คันไว้บอนไปหุ่น โดดอีกแล้วครับโดดอีกแล้วโอ้ย
งามครับ
ทายประท่านโดด นั่นครับโดดอีกแล้ว โดดดึงดึงพอได้เบิ่งอยู่ การโดดเพิ่น ปลาปล่อยวาง ผลปีกายนะครับนั่นโดดอีกแล้วโดดอีกแล้ว
โอ้เหยียบมันพร้อมทุกคน มันที่สีบ่ไปบ่น่ะ
ว่าอยู่ <laughs>
ว่าพระเยที่พงแหไว้
เตรียมแล้ววะ
ว่าเพิ่นสูงแนวอุ้ยนี่ยังล่ะ
มันขี้ตมไปซื้อ
มันมาถอดขาคนนี่
ยืนโดนมาสิได้ <laughs> มันแหบขาคน
เงียบก็จังไดเนาะ
เบิ่งมันเบิดเนี่ยนะ ย่ามสอนไป ผ้าปลาออก จอปลาโดดนะครับนี่มันติดโดดอีกบ้างโอ้คือโดดควมไปแล้วโอ้ย
โดดออกบ่
ออกไปเลยมั้ย บักกิโล
โอ้ย
รุ่นเดียวกันแหละครับต้นนั้น ปลาเขาใจโดดไปแล้วครับโอ้ยน่าเสียดาย เดี๋ยวไปลัดไป
หาเนี่ยมันกักไว้ โอ้ยังล่ะ
จัก โอ้ยบนเอาเหียมากัดไปทางนี้
เงี้ย กระสอบก็ได้เด้น่ะ
โดดดีแล้วครับเนี่ยดึงเลย
กระสอบก็ได้เด้
ตัวบักไง
กระสอบมากัน
เดี๋ยวหาเนี่ยมากันก่อน
โอ้ย จับปลามาให้คนกิน มันอยาก
บ้าวลีเพิ่น จับได้นะครับบ่ได้ใส่แหใส่ยังนี่
ของแท้ครับ
ของแท้เลย
ครับที่หนึ่งเลย
โดดขึ้นเพิ่นจับเอาเลยนะครับนี่ <laughs> หุ่นโอ้โดดอีกแล้ว
โอ้ตาย โอ้ตามเลยก็ค่อย
<laughs> แขนหน่อยเลยที
เปลี่ยนแบบนี้เลย
เดี๋ยวไปวนมันไว้หันละมุนั่น ไปรีดหน่อย
นี่คือตายอย่างที่
ตายหัวตามหัวมัน
นี่ประคอบ่มึงก็
โอ้ยปลาคอนบ่มีปะนั่นดอก บึมบั่มบึมบั่มแล้วปะนี่
ปลาอีหยังเงี้ย
ปาน อย่างละไปโซบหน่อยเขาก็ปล่อย วางนี่ละ วางน้ำมี
โอ้ตำเลยก็คือเก็บไปนู่น
ปลาอย่างละปลาคอบ่ บ่ตำเนื้อไหม
จากบ่หูอย่าง
<laughs> เฮ้ยพี่โดดพี่แล้ว
นี่ละปลาตัวนี้นะปลาที่นี่นะ
เดี๋ยวมาทายทั้งทีจากสีเห็นเบิด
นี่ก็น่ามากเลย
เออ
โอ้ยเฮ็ดกินได้เลย
โอ้ยโดดขึ้นไปยังละคู่บา
แล้วจะให้กินตอน
ถ้าจีนนะ
ถ้ากิน
บัว อีศพ ถ่ายมุมกว้างสิเห็นนะครับมันเต็น
หมดเลยล่ะพี่เอ้ย พอแล้วพอแล้ว
เอาเริ่มซ้อนแล้วครับนี่เริ่มซ้อนแล้วเบิ้ง
เข่งอย่างเดียวตั้งใจเข่ง
โดดขวบไปแล้ว
เขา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 
นี่ถอยก็ลี่อย่ามาที่เมียบอก
ไปฟ้าวฟ้าวรีเรียฟ้าวรีแมงมาก่อน
เออ
เออค่อยๆถากันน้ำ
ถ้านี่ไม่เรียนโอ้ย
ถากันน้ำ
ไปไปไป
แมงก็ดึงขึ้นโคกมาพี่ ปลางงูเนาะ
ปลาปลาจ้าปลาปลาปลา
ปลางงู
ได้อยู่
บ่ได้ก็มาลองเบิ้ง
มันบ่มีอะไรนะ
บ่ได้ก็ลองเบิ้ง
ต้องการปลามาเอาได้ก็แล้วเอาปลาขึ้นกับว่าเนี่ย
มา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 เลยมาเลย
ผู้ใดอยากปลา
มาเลย
มาสิมาน่ะ
เอาคืนนี้เอาคืนนี้ละพี่เอาคืนพี่
ดูจะเป็นไง
อยู่ตั้งกี่ฟ้า
ฝุ่นฝุ่นฝุ่นบุ้งแน่บึ้มบั้มบึ้มบั้มอยู่
ตั้งกี่ฟ้าไปได้ก็สิได้อยู่ดอก
มามา
ได้บ่
หมดแล้วเราข้างใน
บ่สองตัวบ่
ผู้ใดต้องการได้ผู้ใดต้องการ
มันรุดออก
มุดว่าเป็นดอก
เบิ่งผู้ที่ขายมีแน่ละเฝ้าหลายนี่ ไปเกิดกับบ่แม่นทางโอ้ย
โน่นเบิ้งบั่มบั่มอยู่พุ่น
บ้ามบ้ามบ้าม
ลองเบิ้ง ลองเบิ้งแต่ละพี่น้อง
เออมาที่กันเลยมาตรงน้ำกันเลยเอ้ยป่าใหญ่จ้า
เบิ้งแต่ละพี่น้องเอ้ย
เอาว่าป่าให้ป่าบ่
ป่าใหญ่ ป่าใหญ่ป่าใหญ่
ตีออกตีออก เบิ้งครับเบิ้งเบิ้งป่าเบิ้งป่า
เบิ่งบาดป่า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 
เอามือจุ่มอยู่
ดูปลาดูปลา
ให้แต่ปลาบ่เอา
เอามือคือหลายเถอะ
จ้าป่าจ้าป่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 าก้อยเด้อจ้าป่าก้อย
ปลาหมึกปลาหมึก อย่าลงหมองเกาเด้อพุ่นเอาลงทั้งพุ่น
ให้แต่ปลาบ่เอา
เบิ่งป่าเด้อค่ะเด้อ
ลงทั้งพี่เลยเนี่ยปล่อยใส่หมาเนี่ยพอดี
อยากมาเด้อมาจังแดงจังมวน
โอ้ปลาฉลามต้น
เว้ยถิ่มแห้งเลยไหมล่ะเนาะ
ฉลามก็ค่ะเป็นว่า
ตายคนตัว
นี่เด้อค่ะบ๊ายบาย
ปลาฉลามใหญ่
ไปปล่อยก่อนครับนี่ไปปล่อยก่อนปลาบึกปลาบึก
ปลาฉลามไง
คอยปล่อยลงหอนน้ำบนเลยปล่อยมัน
มาพี่น้องมาไม่เป็นปลาฉลาม
<laughs> ปลาฉลามบุก
จ้าปล่อยจ้าปลาสลามมาจะปลาสลามไม่ปล่อยลงน้ำเลย
บาวลีพันว่าปลาฉลามมัน
ฉลามไง
<laughs> ตะเพียนครับ ตะเพียน
คือสิลาบเสียบเนาะ
ตะเพียน
เอาไปเฮ็ดอันนั้นไหม
จะก้อยวะ
บัวเอาไปหนึ่ง เป็นหมด
ปล่อยนะ
มันหยังวะ
ป้าเดี๋ยวมันลงน้ำมัน
มันบ่ยานน้ำมัน ถือน้ำไปอาบน้ำมันยานน้ำยานน้ำบ่
ห้องแงงแงง <laughs> มาย่านน้ำ มันโดดขึ้นมาครับ เจเดอยู่นี่ โดดขึ้นมาอย่างบุกเจเดอยู่
บ่ติดเฮียน
ได้ซี่บนงาน
ชี้โดง
สอนอีกเทียครับบักลี่ง้อมาลี่งอมาพี่ งอมาคืนนี้
มันบ่มีลูก บอกผู้ใหญ่ที่เอาน่ะมา อันนี้ขาวเลย
เงี้ยงขาวหน้าลงเดือด
เออแงงขาวด้วยกัน
จ้าเต้นขึ้นมาแล้วเต้นขึ้นมาแล้วอุ่น
หุ่นโดดลงเด้งลงเด้ง
เต้นโซ่วุ่น
มันโชว์
เต้นโซ่เด้อจ้าเด้อไปเบิ่งหมอลำเต้นโซ่อ้ายไปเข้าปากคนซะเนาะ
จับทั้งไตเด้อ จับทั้งไต จับทั้งไตมันเก่งๆนี่
เอาปลาจ้าเอาปลาเด้อผู้ใดอยากได้มา
เฮ็ดเข่งๆเฮ็ดเข่งๆ
มาดีเด้อผู้ใดอยากได้ปลาก่อยเด้อทางหน้าอยู่เด้อละจ้า
อ่ะ ขึ้นรถ
เอาไปสอบไม่เลย
โอ้โห
พุ่นว่าเต้นแน่ล่ะพุ่นโอ้ยพุ่นเต้นโซ่ค่ะพุ่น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 
โอ้โหโอ้โห เลยสองตัวบ่
มันตะเบิงคักแก
<laughs> มันต้องได้
ก็สองตัวบ่
ขึ้นมาครับขึ้นมา
เต้นเอาเต้นไปเต้นไป
แกซอยน้ำ
ปลาขึ้นจ้าปลาขึ้น เอาปลาขึ้นขายจ้ามื้อนี้เอาปลาขึ้นขาย
ตัวหนึ่ง
ได้ปลาบึกกี่ตัว
เด้อ โอ้
ปลาบึกสองครับปลาบึกสอง
ย ปลาตะเพียนปลาตะเพียน
ใส่นี่ลี่
ไปยังเจ้านี่
นั่นหลับกระหูไปปล่อยเอามาใส่ปูน
ปลาตะเพียนปลาตะเพียน
อันเอาใช้คู่นั่นไปปล่อยอีก
ปลาตะเพียนจ้าปลาตะเพียนตัวใหญ่ๆจ้าปลาตะเพียนตัวใหญ่ๆ
อย่าเฮ็ดแห้งคอยเอาหัวเขาเอาหัวเขา เออ
แล้ว
หันละ ข้าทำบาน
ปลาอุ้มลูกไป
โอ้กล้าเลย
รีบบน วางเงียงมันดีๆบ่ได้เลยมันก่อ
เดี๋ยวจะพาดึง
เอาหัวเขาเอาหัวเขาเออ
เอาไป
เอาเบิดอยู่ซุ่ม นี่
เอาอันบักงามมาใส่ก่อน
ตัวสลิด
ตัวงามนี่ ปลาครับปลา
ใช้มีบ่
เอาเบิ้งอีกครับตอนนี้
โอ้บักไง นอนได้พอๆ
มันบ่จมเนาะ
โอ้มันหลอดพื้นดิ
มูรอดก็รอดมูโดดกระโดด บ่โดดปานใดบาทนี่เบิดแล้วขึ้นไดบุ
เบิดดอก ไม่หลาย
เบิดหมูปลาโดดแล้ว
ดี
<laughs> มาจอแล้วก็โดดแล้ว โดดดงดงโดดดงดง โดดโอ้ยมันก็แค้น
โอ้ย
โต้ยเท่าแล้วมาโดดสูงปานนี่
ยังไง
โดดสูงกระโดดกระเดียเอ้าโดดไป
มานี่
เอาแพ้ดินไว้แพ้ดินไว้
แต่เห็นมัน โอ้ยมันบ่จับ
มันบ่เค็งตัวนี้ปากมันบ่เค็ง
มันบ่จับพี่
สนมันแม่จับขึ้นหน้ามึงนั่นสนตั้งใจ
มันไปจับจุ่มกันแล้วโลด
หัวมันเป็นตรง
เอาขึ้นมา
มันจับ
ไหนคือเก่าละ
ตรง
ของ
โอ้ยจะมาจะรับ
นี่เลยเห็นแล้วตัวหนึ่งแล้วปลาแรดไง ปลาแรดใหญ่เห็นตัวหนึ่งแล้ว บักจืดได้ตัววะ
ได้
หกเนาะนับไปเด้อ หกแล้ว
โอ้โหเด้อได้เลย ได้ละ
เก็บตัวนี้ นี่ปลาแรดรุ่นนี้เลย
เรียกตาไง
ปลาแรดครับปลาแรด
มันแข้งลงมา
มาแล้วเว้ย
จ้ะ
โอ้
พายแล้ว
ได้
เดี๋ยว
หยุดหยุดหยุดระวัง
สะดิดได้
มาแล้ววะ มันหยุดซะก่อนมันนิ่งซะก่อน ปล่อยครับปล่อย โอ้เก็ดแล้วตัวนี้ละ เก็ดตัวเก็ดตัว ปล่อยไป บักโดนมา
ต้องแช่
โดนทวนที่มาได้
ใส่ปูนี่จังเทใส่ก็ได้
เดี๋ยวเอาเก็บก่อน
ไปที่ท่านมาเหรอแก มา ก็ดูเข้าไปได้
ปล่อยครับหมูปล่อยก็ปล่อย
นุ่มแล้วบาดจับขอบมัน ขอบมันไอ้น้องจับเห็นได้ซะก่อนข้างล่าง จับ
ดึงออกมาทั้งนานาเออดึงออกมาถุยดินไป
ตามบ่อึดดอกเอาลงเอาลง
พอบ่
ลงบ่ต้องก็คืน
ทางมัน
บ่ได้ชน
หลายอยู่
อยู่นี่ละ ประคอนละ
ชนมัน
ตำเองคงใส่ตำเอิกตำ
รับตาไปดีๆเป็นหยัง
จับให้มันลงดิน
ตำหอดเที่ยว
คมลงคมลงคมหนามันลงตีดินตีดินไว้
ให้มันติดดินนะแม่
ถ้าตีนไม่ละเหยียบ
บ่เออหยุมมาตีนมันก็จะดีเถอะ
งานไปเขาแล้วบ่ปากคอกับนี่
นี่
โอ้โหคอไง
เออนั่นละเอามา
น่าไปบ่ได้
อ๋อ
พ่อแมงพ่อแล้วรีมาทางรีมา
น่าไปบ่ได้ มันเลิก
มันบ่ซ้ำกันบ่
ทางรีมาก่อนเออ
เอาลงเออ
อู้ย
ปลาไม่อึดไม่อยากโดนโดนโอ้ยแค่น
ป่าแม่ มันซ่อนป่า
ปลาดุกมันอะไรยัน
เต้นจนเซียนจนเซียน
มันบ่ได้ปลาดุกมันอะไรยัน
ว่าหมายคือเอาปลาดุก
จับมาจับไปกลางคุณนะ
ดึงขึ้นให้มันสุดพี่เลยสุดพี่เลย หลายแท่บาน
กลางคุณจับขึ้นมาแก่มัน
หลายแท่
เนาะ
เอ้ย
นับตรง
<laughs>
เอาตรงบานเจ้าเอาตรง
เทียเดียวเลย
เอาตรงขึ้น
ไป
ได้หลายก็เก่าแท้
หลายก็เก่าอยู่ว่าหันสองตัวอยู่
แม่น
บานก็สิได้หาตัว
โอ
คุณดึงบ่ติงเลยบานนี่
้ยบัวเบียบัวเบีย
ปลาอีเอ็น
โอ้ยมาเบิ่งบานนี่
ตะออนซ่อน
ของแท้
อุ้ยมีแต่ตัว
ปลาอีมึกอีกบ่
อีหมึกคือเก่า
ใหญ่ๆ
ปลามึกคือหลาย
อีหมึก
ปลาบึกนั่นน่ะ
หก
อุ้ยปลาบึกคือมีแต่ตัวใหญ่ๆ
ปลาบึกบ่
นี่อย่าไปปล่อยถือไปปล่อยกันนะ
เอาใช้คู่นั่น
พอคือจะ ลงเสียดเนาะ
หุ่นจับไปปล่อยหุ่นนี่
เอาใช้คู่เอาปลาบึกไปไว้
แกเออ ตายก่อน
ไปตีนบ่
สักแงก
ปลาจีนเอาปลาจีนเอาไว้ถ้า
บ่อันนี้เอาอยู่อันนี้เอาอยู่ เอาปลาบึก
กิน
เอาพี่ตัวนึงหยังฉัน
ปล่อยได้สายยกโหลกันนะ
จาก หุ่นไปปล่อยทั้งหุ่นละ
ตัวใช้คู่
มันนี่แหละปลาเงี้ยๆเขาสิเอา
มึงอันถืออันสอบมาน้ำเด้อปล่อยแล้ว จับหมูหน่อยใส่ตัวนี้
ผมมากเลย
เดียบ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 อยู่ผีตัวนึงใส่เรา
อย่าไปจับมันมูเสียวนะอย่าพาไปจับ
จับเอาแตะมูที่ปล่อย
จับปลาปูปล่อยไปซะก่อน
นี่ตัวนึง
ยังน้อยกับ
เรียกแบบง่าย
บักจืดเขาอีกแล้วบักจืด
ๆผมว่า
โอ้เมื่อคืนมังเก้านี่ละ
โอ้ยมันสิออกอยู่บ่อยู่คือบอกอยู่บ่อยู่
มันไก่เง่าแล้วไก่เง่าแล้ว
คนที่ใกล้เงา
คนกับเง่าปลากับเง่าคือกัน <laughs> คนก็เงาปลาก็เงา เห็นเก่าวะ
ใช่
เหมือนเดิม
มาได้บ่ล่ะ
เหมือนเดิม
แกะไปเอา
เอาไว้หันละเอาไว้หันละเดี๋ยวแกไปเอา
แกะไปเอา เอา
เอามาอีกแล้วสอง
ไว้อีกวัน
เออไปปล่อย ทักตัวเดียว
เอาสอนกัน
ลุก
หลายตัวว่าปลาดุก
ได้หลายอยู่บ้าน
เออกี่ตมบานมันล่มกี่ตม
คือละบานนี่ <laughs> มันมุดตม
เหยียบใส่นั่นแหล้ว
ไปละสอบบางสันรัวว่าซ้ำ
มุดตมมุดตม
เอาบันโอ้ยขี่มัน
เอาแล้วเนาะเว้ยขี้ตมบาทนี่มันมอดกระบองคน ปลาหมอดกระบองคนครับ เอาใส่คู่มูนี่ ปลามอดกระบองปลามอดกระบอง
โอ้เต็มตาเลยว่ะ
<laughs>
นี่
โอ้
มอดกระบองมันบ่ลาง นั่นปลาเงาน้ำเนี่ย
เออขวดผีกู
ระวังระวังมูนะ
ส้มน้ำมันต้องบาย
ปลามอดกระบองนี่ตาตมครับบานนี่มัน
ส้มน้ำมันต้องบาย
ที่ได้เริ่มปลาได้ปลาดุกแล้วมันดุยตมแล้ว เอาอีกครับนี่ เริ่มอีกแล้ว
เต็มสบายบาน
นึ่งหันได้แต่บัดจบ บานนี้เอาแต่ที่แรกเลย
ยับ
มือเช้ารถทำแขนนี่ปลาดุก
เฮ้ยเหยียบ
ปลาคอใหญ่อีกแล้วปลาคอใหญ่อีกแล้ว
เหยียบก็มีบาน
ปลาคอใหญ่
อยู่หันละ
แย่มันมาตามทางคุณ
ออกไปทาง
มันตามทางนอกมันผ้าอยู่งวอยู่งวอยู่
เราไปเอา
มันเกี่ยวแล้ว เดี๋ยวถอนมาทักก่อนดึงอีกเลยทางนี้มันเข่ง
อ้อมไปเรา
บ่ปันไดเว้ยงวดนี้ บ่ตุ่มต่ำ
มันจะสีเบิดเป็น โอ้ ต่ำแห้ง
ขึ้นมาได้
4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ยังอีกสองปลาบึกยังอีกสองครับ
โอ้นี่ตัวนึงเอาไปละ
ไล่มันเข้าไปโลด
หมกแห้ง
คนกับอ่อนแล้ว
เอาขึ้นแน่ลูก
วันเราได้ข่อยหิวเข่าก็ได้บุ
เดี๋ยวไปหากินข้าวสักคนก็ได้บัน
ครับ
แต่เย็นๆ
โอ้ต่ำเสียงเป็นปวด
ได้แท้บักจืดบักจืด ของใหญ่ได้อีกแล้ว
สองตัวดิ
ยังอยู่สองก็ที่ยังสองมาละแก้ไปเอาต้นนี้ก่อนแก้ ปลาคอใหญ่
แต่ประคอครับ มันอยู่ทางฝน
มันอยู่ข้างนอก
มันอยู่ข้างนอก
โอ้เดี๋ยวตัวเดียวเลยหมูพวกนี้ นั่นแหละอยู่เลย
นี่จะป่าปล่อย
ข้างนอกข้างนอก เอาละ
นี่ก็ปลาปล่อย
อยู่มองจุ่มๆละ
นี่วะ
โอ้มึงยังบ่
นั่ง
อยู่เด้ออยู่เด้อปลาคอบ่
คอ
นั่นของแท้
มันกัดไว้บ่ได้กัด
มันกัดแหละมันเกี่ยว <laughs> ปลาคอ ตามทางนอกครับตามทางนอก คือมันทางนอกข้างใน
นะ
เบิ่งก่อน
มันคือหมุนดุมๆ ตรงใน
หมุนหา หมุนหาเบิ่ง
เอาถังเลย
ปลาคอ
แก้ว
เดี๋ยวไปเบิ่งปลาแม่ครับ มันเอาปลาอยู่ ถือไปโลด
ต้นใหญ่
มูนี่นั่นพี่นานั่น4 โล
หมดกับหวังคนละ
แต่ตัวเดียว ปลาเอาแต่ตัวเดียวนั่น
เอา
ไปเหรอไปยัง ตะเพียนเอาเลยเอาไปใส่สอบ
แตงโลด
ลูกค้างคุณ
โอ้ยหลุด
โอ้ย ปลาคอใหญ่ครับพี่น้องโอ้ยเฮ้ย
เดียวขึ้นเว้ย
เฮ้ย
โอ้ยไปแล้วมันอยู่ทางนอก
มันดูทางผุนคือ หน้ามาไปทางนอกว่าท่าน <laughs> ไปบ่ท่าน
อย่าไป
เอาไปยังนั่น
ตักแล้ว
โอ้ยบอมาเอาเขาไปหุ่นกลัวไปหุ่น
อย่าคอย
ข้าคนได้ยัน
ปลาพี่เบียร์
ขึ้นกันยังว่าที่อะไรเนี่ยเปีย
เศร้าเด้อเศร้าเด้อ
ปลาพี่เบียร์
นี่แหละมันคอยมา
เฮ้ยบ่เคยเห็นป่าใหญ่
มันก็ไปใส่
เฮ้ยเห็นหมดละ เฝ้าเฝ้าเอาไป
ปลาเตียนตาตามตาคน
มาเลยละเจียง
ให้มันไปปลาคอใหญ่นี่เด้อปลาคอใหญ่นั่น
คนใหญ่สงสัยอยู่
ดึงมาตีมันบาด
ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่
ดึงตีมันมา
ว่างอยู่ทางนู้น เอาไปคือเอาไป
ปลาคอใหญ่ได้หลายแท้งวนนี่หลายแท้
ตีมาบาด
ได้หลายแท้
ตีมา
ได้หลายแท้บาน
ไม่ความเดียว ตามันกำลังมา
ได้แท้ได้แท้หลายแท้งวน
คนขึ้นเถาะ
ห้าคน
คนค่าคนไปเร็วบ่ได้เนี่ยนั่น
เดี๋ยวปลาออกเบิด
หาเพิ่นนำ
มันไม่โตบุ
นัก
ย่างหลาย
หน้ากับว่าได้ขึ้นว่าได้เลย
หุ่น ไอ้บึกใหญ่ขึ้นไดบุ ไอ้บึกใหญ่
มาเลย ดึงว่าขึ้นนั่นแล้วนี่
ไอ้ ลี่ไปทางคุณลี่ไปทางนาเกียงของคุณ
มุดไปตรงลูก
โอ้ยออกว่าหรอ <laughs> คนใหญ่ที่รุ่นกี่ตมพี่น้องรุ่นกี่ตม
ไปน้อยว่าจะปล่อยใส่มือ
เอามานี่เอามานี่
ไว้
ไอ้คู่
ไว้จับมัน
ไว้ไปเบิด
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยครับเด้อสวัสดีครับ
มันหนี